เครื่องโซนาร์แกนพบคล้ายคนอยู่ใต้น้ำเริ่มมีหวังคาดเป็นน้องมาวิน จากเหตุการณ์น้องมาวินอายุ สิบแปด ปีพลัดตกเจ็ตสกีในอ่างเก็บน้ำเขื่อนศรีนครินทร์ จังหวัด กาญจนบุรีวันนี้ก็ครบ สิบเอ็ด วันในการค้นหาอย่างสุดกำลังโดยทีมค้นหาพยายามดำน้ำจนทั่วแต่ยังหาไม่พบและทางด้าน น ส เกษราหรือเก๋เฟื่องฟูคุณแม่ของน้องมาวินได้มาปักหลักนอนที่แพใกล้กับจุดที่ลูกชายพลัดตกหวังว่าจะมีปาฏิหาริย์ซึ่งทำทุกวิธีทางในการค้นหาลูกชายไม่ว่าจะเป็นทางวิทยาศาสตร์หรือแม้แต่ทางไสยศาสตร์ล่าสุดยังไม่มีวี่แวว น้องมาวิน ภาพจากกระแลน ภาพจากกระแลน จากกรณีนายนายเฉลิมพลแจ้งว่าพบจุดที่ต้องสงสัยคล้ายมนุษย์อยู่ใต้น้ำที่ความลึก หนึ่งร้อยสี่ เมตร ขณะนี้กำลังวางแผนเพื่อใช้โดรนค้นหาใต้น้ำลงไปถ่ายภาพขึ้นมา คาดว่าอาจเป็นน้องมาวินขณะที่ น ส เกษราแม่ของน้องมาวินระบุเพียงสั้นๆว่ายังพอมีหวังที่จะพบร่างของลูก ขอบคุณภาพจากข่าวสด